เฮ้ยมันมีปมเนี่ย เดี๋ยวนะ
หลุดละ
ใช่ป่ะ
โอเค
ค่อยๆ โอเคโอเค ค่อยลงมา
ช้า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 
เฮ้ยใจเย็นๆบิ๊กใจเย็นๆนะค่อยๆเหยียบลงมานะจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเองนะนะนะ
ค่อยๆครับค่อยๆดีดีดี ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆลงมา
มา
ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ
มา เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอออุ้ยระวังระวัง
พวกคุณเนี่ยทำให้ผมใจหายใจคว่ำหมดเลย ปลอดภัยดีนะครับ
ครับ ริว ขอบใจมากนะที่ช่วยอ่ะ นายไม่น่าเสี่ยงอย่างนี้เลยรู้ป่ะ
ไม่เป็นไรบิ๊ก
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยริวเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก พี่ฮะ เดี๋ยวผมว่าไปหาที่ร่มพักก่อนดีกว่าครับ
เออก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไปด้านนู้นเลยนะมีที่พักอยู่
หาอยู่
ไหวเปล่า
ตรงนี้ก่อน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยริว ที่หลังนายอย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะเว้ย แค่ที่นายมาช่วยชีวิตเราเนี่ย เราก็เป็นหนี้บุญคุณนายมากพออยู่แล้วอะแล้วนี่นายจะให้เรา ใช้หนี้บุญคุณนายจนไม่หมดเลยหรือไง
เราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยบิ๊กนายไม่ต้องใช้หนี้อะไรเราหรอก นายรอดมาก็ดีแล้ว
แล้วนายทำแบบนี้ทำไมวะฮะริว
เฮ้ยบิ๊ก ใจเย็นๆกันเด แล้วนี่นายเป็นอะไรมากไหมอ่ะ
อืม พี่ปานครับ ถ้าอย่างนี้นี่ ผมว่าออกเดินทางดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะฆ่ากันแดนนาตาลีครับ
อ่ะกลับไป
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เป็นอะไร ใจเย็นๆนะ พี่คะ ขอน้ำในกระเป๋าหนูได้ไหมคะ
อ้าวเอาสิ
ใจดีไหมนะ
กินน้ำก่อนเร็ว
ค่ะ กินน้ำก่อน ใจเย็นไว้นะ
นี่มันก็เย็นมากแล้วนะเนี่ย ริวก็ดูท่าไม่ไหวแล้วด้วย เราหาที่พักกันก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้ค่อยออกตามหาสองคนนั้นต่อ
ดีค่ะ
ดีครับ
พี่แล้วแดนกับนาตาลีแล้วฮะ
สองคนนั้นน่ะเขาก็คงพักอยู่ในป่านี้เหมือนกันนะ เพราะเราเดินทางกลางคืนไม่ไหวหรอกมันอันตรายพรุ่งนี้ค่อยหาเขาต่อดีกว่า
มันลื่นเห็นไหม
มีสักกี่คนที่คอยรับฟัง
บอกบอกแล้ว
ในยามผิดพลั้งไม่ทิ้งกันไป คอยให้คำปรึกษาแม้เวลาที่เราท้อใจใครคนไหน ให้กันมี
ไหวไหม
ไว้ไว้ไว้
มีสักกี่คนที่คอยพูดคุย ให้เราเปิดใจในทุกเรื่องราว
อะไรบ้างก็ไม่รู้
ความผูกพัน วันนั้นเปลี่ยนฉันและเธอเป็นคำว่าเรา
นี่ขึ้นฟังก่อน มา
เป็นความหมาย ของคำว่าเพื่อน
ระวังระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มิตรภาพของเรา ที่ยังงดงามอยู่ในใจ เธอและฉันไม่มีเปลี่ยนไป จดคำว่าเพื่อนในใจจนวันสุดท้ายของเรา
โอ้ย แดน เราไม่ไหวแล้วอ่ะ
สัญญา
ขอนั่งพักก่อนได้ปะ
ไว้ต่อกัน ด้วยหัวใจ
งั้นอ่ะ
โอ้ย
งั้นเราก็นั่งพักกันตรงนี้เลยแล้วกันนะ
แดน นี่มันก็ เวลามันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะคือ หิว หิว
เหรอ
มาก
แล้ว หิว เอาไงเดีย
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ลูกทหารแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวลูกทหารจัดการเองนะมากับลูกทหารทั้งทีเนี่ยนะ สบายไปร้อยแปดพันอย่าง แน่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มีด
นายเล่นอะไรของนายเนี่ยเอาไปไกลๆ
นาตาลีดูอะไรนี่ นี่
โอ้ยเจ๋งมากเฮ้ยนายนี่มันเก่งจริงว่ะ
เรารู้ทหารอยู่แล้วเอาไงเย็นนี้จะทานอะไรดี
เอาซูชิ
โอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ไม่ต้องหรอกแค่เผาเฉยๆก็พอแล้ว
เอาอีกตัวไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วตัวเดียวก็พอ
อ่ามารับไปนี่มา
นายเดินมาดิ
อืม เอาเอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนระวัง
หูยนายนี่มันเก่งจริง
อ่าโอ้
ตัวใหญ่มาก โอ๊ย
มา
เอาขึ้นมาดิไปอยู่ในนั้นทำไมเรา เอา เร็วๆ อืม
ไง นี่ดีนะนาตาลีที่เราเนี่ยติดไฟแช็กมาด้วย
อืม แล้วนี่ก็ดีเหมือนกันที่ฉันนะหลงป่ากับนายฉันว่าให้ฉันติดกับอ่องนะฉันต้องมานั่งแทงปลาให้มันกินแน่เลยอ่ะ
ใช่ บอกแล้วมากับแดนเนี่ยนะ ไม่ผิดหวังสบาย
<laughs>
ตัวเดียวอิ่มไหมล่ะ
อิ่ม
ถ้าไม่อิ่มจะได้สั่งพิซซ่าให้
พิซซ่าหน้าปลาช่อนเลย
ระวังไหมระวังไหม
ไว้
เห็นไหม
แล้วนายไม่บอกเล่า
เละแล้ว
ลูกศิษย์ผมยังอยู่ในป่าทั้งหลายคนถ้าไงหัวหน้าต้องช่วยพวกแกออกมาให้ได้หมดนะครับ
อาจารย์ครับ ยังไงอ่ะผมก็ต้องช่วยเด็กๆออกมาแน่ครับ
เฮ้ยแล้วนี่ จะกินจะนอนกันยังไงก็ไม่รู้อะ
ใจเย็นสิครับอาจารย์ตอนนี้ฝ่ายเราก็พยายามเต็มที่นะครับ
ว่าแต่ พวกเด็กๆนะครับเขาไม่เคยอยู่ในป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนี้มาก่อนเลย
แต่พวกเขาก็มีเจ้าหน้าที่ฟานดูแลอยู่แล้ว คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจารย์
ไอ้นั่นผมก็ไม่ห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ที่ห่วงหนักก็คือ แดงกันตาลีอ่ะเขาอยู่กันตามลำพัง
ผมเข้าใจครับอาจารย์ ผมว่าตอนนี้อาจารย์กับเด็กๆพักกันก่อนเถอะนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยผมจะรีบมาแจ้งอาจารย์ทันทีเลยดีไหมครับ
ครับ งั้นผมฝากด้วยนะครับ
ได้ครับอาจารย์
ผมฝากจริงนะครับ
ครับครับผมพยายามเต็มที่เลยครับไม่ต้องห่วงครับ
ไปเด็กๆพวกเรา
ครับ ทำใจให้สบายเลยครับ
ครับ
ครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวผมจะลองไปหาฟืนหน่อยนะครับ
งั้นเดี๋ยว ผมไปด้วยดีกว่าครับพี่
ไปสิ
เออเร็ว เดี๋ยวฝากดูแลออนด้วยนะ
ไปครับพี่
นี่นายเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีอะ
นี่เร็ว ฉันถามจริงเหอะ ว่านายเหนื่อยเฉยๆหรือว่า นายเป็นอะไรกันแน่
หายโกรธเราแล้วเหรอ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ เพื่อนไม่สบาย ฉันก็ต้องคอยดูแล คือ คนที่ต้องดูแลนายอะ ตอนนี้เขาไม่อยู่นี่
ออน ถ้าเราทำอะไรให้เธอลำบากใจอ่ะ เราขอโทษนะ
ลำบากใจ ไม่นี่ ตอนนี้เราก็สบายดีอะ สบายดีมากๆเลยด้วย ก็ตอนนี้นะบิ๊กเขาก็คอยดูแลเราอยู่ตลอดอะ
ก็ดี
เร็ว ฉันไม่มีทางเข้าใจนายหรอกนะ นายนึกจะดีก็ดีนึกจะเฉยๆก็เฉยๆ นึกจะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยน นี่นายจะเอายังไงกันแน่ ที่จริงอะนะ เราไม่ควรเกี่ยวข้องกันเลยด้วย แล้วนายนะก็ไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำอะ
เป็นไงนาตาลี อิ่มไหม
อืม อิ่ม
อยากกินของหวานอีกไหมคะ
นายมีให้ฉันกินอีกแล้วเหรอ
จะมีได้ไงเราอยู่ในป่าพูดไปงั้นแหละนี่มีปลาตัวเดียวนี่ก็กว่าจะหามาได้ก็แทบตายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย
อืม แดน
หืม
นายว่าพรุ่งนี้เราจะได้ออกไปจาก ที่นี่ไหมอ่ะ
เธอเชื่อใจเราปะล่ะ
ก็เชื่อนะ แต่ ถ้าเรื่องนำทางอ่ะ <laughs> แต่ก็ต้องขอบใจนะนายอ่ะหาปลาเก่งจะตายหาไม่ได้ฉันทั้งตัวเบ้อเร่อเลยกินอิ่มเลย
ก็ยังดีนะมีเรื่องดีกับเขาบ้างนะเราเนี่ย เออ แต่เธอไม่ต้องกลัว เธอได้นอนโรงแรมหรูๆที่เนี่ยได้แค่คืนเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะพาเธอออกไปให้ได้เธอคอยดูนะ
พาฉันออกไป
ใช่
อืมแล้ว สรุปใครจะนำใครกันแน่
เราเอง เราลูกทหารอยู่แล้วเรื่องหลงทาง ไม่มี
เห็นลูกทหารตั้งแต่วันนี้ไง หลงหลายรอบแล้วไง
นาตาลีเป็นคนโรแมนติกหรือเปล่า
ทำไม
เห็นเราเป็นลูกทหารอย่างนี้เนี่ยนะ เราชอบดูดาว และในป่าเนี่ย ดาวเยอะมาก ลองดูสิ
เยอะมากเพราะฟ้ามันโปร่งไม่มีตึกสูงๆเหมือนในกรุงเทพ
เพราะอะไรทำไมเธอจึงไม่ตอบฉัน พูดสักคำสิเธอว่ามันเกิดอะไร
เฮ้ยยู
ยิ่งมองเธอที่ไรในใจยิ่งสั่นไหว
เป็นไง ก็ค่อยยังชั่วแล้วล่ะ ไม่เป็นไรละ บิ๊ก เราขออะไรนายอย่างเดียว
เอาสิ
ดูแลอ้อนดีๆนะ
นายพูดอะไรของนายวะ
ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ
เราไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยริวว่ายายคิตตี้มีดีกว่าอ้อนตรงไหนอะ
คิตตี้เขาไม่ได้ดีไปกว่าอ้อหรอก
ก็แล้วทำไมนายถึงทำให้อ้อนเสียใจอยู่แบบนี้ อ่ะช่างเถอะ มันเรื่องส่วนตัวของนายอ่ะเราเองก็ ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ด้วย
บิ๊ก
มีอะไรอ่ะ
ฝากอ้อนด้วยนะ
เดี๋ยวนะครับ เอออาจารย์ครับ พ่อของริวโทรมาครับ ครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์เหรอครับ คือคือผมเป็นพ่อของเขาเองนะครับ อาจารย์ช่วยตามริวให้หน่อยได้ไหมครับ ผมต้องการพูดกับเขาครับ
เอ่อ คือ ริว ตอนนี้ ริวไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ
ริวไม่อยู่แล้วครับ แล้วเขาไปไหนครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยตามเขาให้ผมทีได้ไหมครับ ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องพูดกับเขาให้ได้ครับ
เอ่อคือ ริว เขา อยู่ในป่านะครับ
ว่าไงนะครับ ติดอยู่ในป่า
คุณพ่อใจเย็นๆนะครับ ริวเขาออกไปตามหาเพื่อนนะครับ แต่ว่าคุณพ่อไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ เพื่อนๆอยู่ด้วยอีกหลายคนนะครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ฟังผมให้ดีนะครับ อาจารย์ต้องตามตัวเขากลับมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ คือคือริวตอนนี้เขาป่วยมากเลยนะครับ แล้วเขาก็ลืมเอายาไปด้วยครับ
อะไรนะครับ ริวก็ไม่สบายแหละครับ ผมเห็นก็จะมีอาการอะไรผิดปกตินะฮะ ไม่ไม่ทราบว่า ริวเขาป่วยเป็นอะไรครับคุณพ่อ
นาตาลี
อะไร
ไม่เจอความเหงา
เราถามอะไรเธออย่างหนึ่งสิ
ในใจที่เคยเหงา
เอาสิ
ได้
ทำไมเธอถึงชอบอาจารย์ภูวดลเนี่ย
เธอรู้ไหมเป็นเพราะใครเจอแต่
อืม ก็คือ เราเนี่ยนะ กำพร้าพ่อตั้งแต่เด็ก พ่อเราเสียตั้งแต่เราอายุไม่กี่ขวบเองมั้ง แล้วก็เราก็อยู่กับแม่มาตลอดแล้ว แม่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่ ก็เลยเหมือน ขาดขาดอะไรไปอะไรเงี้ย แล้ว ที่เราชอบอาจารย์ภูวดลเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่า เอ่ออาจารย์เนี่ยนะเขาดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นนักกีฬาดูเชื่อถือได้ แล้วก็เอ่อ ดูแบบน่าจะดูแลแล้วก็ปกป้องเราได้อะไรเงี้ย มั้ง อืมแล้ว นายถามทำไมอ่ะ
ก็ ถามถามดูอาจจะ ได้รู้ไว้
จะรู้ไว้ทำไม
ก็จะได้ทำตัวถูก เออ นอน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 ดีกว่าพรุ่งนี้จะได้มีแรงเดินทางต่อไปนะ แล้ว ไม่คิดมีแฟนรุ่นเดียวกันบ้างเหรอ
ไม่เคยเฝ้ารอ ก็แค่ฉันเฝ้ามองหาไม่เคยชอบเธอ ก็แค่คิดถึงก็เท่านั้นไม่เคยรักเธอแต่ห้ามไม่ให้เธอรักใคร ห้ามเธอรักใครได้ยินไหม ชอบเธอไม่เคยรักเธอเข้าใจไหม ไม่เคยเฝ้ารอ ก็แค่ฉันเฝ้ามอง
เร็ว อ่ะนี่ยา เราลืมไปว่าเราติดตัวมาด้วยอ่ะ ยังไงนายก็กินกันไว้ก่อนแล้วกันนะ
ขอบใจนะอ้อน
ไม่เป็นไรนี่ ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
พี่ครับ
ริว เดี๋ยวเราไปนอนกันนะ
เฮ้ยเร็วเร็ว ไม่เป็นไรอ่ะ
ออน เรารู้นะว่าเราทำให้ออนเสียใจอ่ะ เราขอโทษ
เสียใจ ขอโทษ นายพูดได้แค่นี้เองเหรอ
เราไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
นายก็พูดความจริงสิ จำได้ไหมริว นายเคยสัญญากับเราอะ ว่านายจะไม่โกหกเรา ว่าเราสองคนจะไม่มีความลับต่อกันน่ะ นายจำได้หรือเปล่า
จำได้
จำได้ แต่นายก็ผิดสัญญา
ใช่
มันที่ผ่านมานายก็โกหกเรามาตลอดเลยสิ เรื่องของเราไม่มีความหมายกับนายเลยใช่ไหมอะ
มีสิ มีความหมายมาก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
สักวันออนจะรู้เอง
สักวันเหรอ แล้วทำไมเรารู้วันนี้ไม่ได้อ่ะ นายมีอะไรปิดบังเราใช่ไหมริว
ถึงวันนั้นแล้วออนจะรู้เอง
อยู่บน